อ๋อ <laughs> กำลังจะพูดเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะ วันนี้วันเสาร์นะครับ เวลาเที่ยงคืน Pet Simulator ที่เรียกได้ว่าน่าจะน่าจะดับไปแล้วนะฮะตอนนี้ได้กลับมาอัปเดตครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งอัปเดตเป็นเหมือนจะเป็น Lucky Block เพราะว่ารูปภาพเนี่ยเปลี่ยนเป็น Lucky Block Lucky Block อีกแล้ว อ่ะมาเมื่อกี้เข้าไปในเกมได้แล้ว แต่ว่าไม่มีขึ้นมาแจ้งเตือนนะว่ามีอัปเดตอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการบอกก่อนด้วย แต่ว่านี่ตกลงมาแล้วฮะ Lucky Block อีกแล้วครับ อีกแล้วครับท่าน คุณพี่เพสตันเป็นอะไรมากกับ Lucky Block หรือเปล่าครับ Lucky Block มาบ่อยมาก อ่ะอ๋อ ออกมาเป็น egg แล้วสัตว์เลี้ยงล่ะ โอ้ น้องหมาเนี่ยนะ Lucky Block ที่ไม่มีอะไรเลย โอ้ snowman epic อ๋อ เป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในโซนนั้น เหมือนเดิม เนี่ยฮะ ที่หน้าเกมนะครับ ก็ไม่มีการบอกด้วยนะ ว่าอัปเดตอะไรยังไง ไม่มีบอก มีแค่เปลี่ยนตรงนี้เป็น Lucky Block Merch ตอนนี้ขายแล้วนะ จริงๆ ผมพอจะเดาสาเหตุได้นะว่าทำไมเขาถึงย้ายไปเกมใหม่นะครับ เพราะว่าใน Twitter ของเขาเนี่ยเขามีการบ่นเรื่อง Roblox ปรับ อ่าเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอัลกอริทึมนะฮะ เหมือน YouTube เนี่ยก็จะมีอัลกอริทึมใช่ไหม Roblox ก็จะมีการปรับเหมือนกันให้เกมใหม่ๆ ขึ้นมาหน้าแรกบ่อยขึ้น และเกมเดิมๆก็จะหายไป เขามองว่าอย่างนั้นนะฮะ เขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปทำเกมใหม่ ซึ่งระบบการเล่นหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็น่าจะเหมือนเดิม เพื่อเป็นการเปลี่ยนเกมให้ Roblox ปรับอัลกอริทึมให้เอาเกมเขาขึ้นมาหน้าแรกเยอะขึ้น แต่ผมว่าไม่เกี่ยว ถ้าเกิดเปิดเกมใหม่มาแล้วเล่นเหมือนเดิมมันก็ไม่น่าจะช่วยอะไรนะ อันนี้อะไร น้องหมา wizard Lucky Block มา แล้วมีตัวใหม่ไหม ไม่มีขึ้นมาบอกอะ่ะ เดี๋ยวไปดูใน Discord แป๊บหนึ่ง เหมือนจะมีตัวใหม่ครับ เป็นเจ้าอากอนี่นะฮะ ที่เป็น Lucky ที่ Twitter ของคุณจอชนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนกับคุณเพสตันนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของร่วมกันนะ ไม่ได้เป็น Developer นะครับ เป็นเพื่อนของคุณเพสตันแล้วก็เป็นเจ้าของเกมนี้ด้วย เขาโพสต์ว่าอาจจะมีข่าวใหญ่เร็วๆนี้นะฮะ รักทุกคนนะครับ อ่า น่าจะมีแค่ตัวเดียวฮะ <laughs> ก็คือแบบมาคั่นเวลาละมั้ง เนี่ยรูปเปลี่ยนนะฮะ เพราะว่าจะเปิดเกมใหม่เมื่อไหร่ไม่รู้ ถ้าไม่มีอะไรขยับเลยเดี๋ยวมันจะ มันจะนิ่งเกินไป สวัสดีเจ้าไก่ อ่า นี่อากอนี่นะฮะ Huge Lucky Agony นะครับ เป็น Lucky ตัวใหม่ จะมีใครเปิดไหม จะมีใครเปิดได้หรือเปล่า มีไหมเนี่ย ไม่มีไม่มี ยังไม่มีใครเปิดได้ เหมือนจะมีเป็น Lucky Block อันใหญ่ด้วยนะฮะ เห็นใน Discord บอกว่ามันน่าจะมี เออ แต่ว่าจริงๆ มันต้องมีเขาดาวใช่ไหม ขึ้นเขาดาวมาว่า Lucky Block อันใหญ่จะมาในกี่ชั่วโมง กี่นาที อันนี้ไม่มีขึ้นมาฮะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรฮะ แค่แวะมาดูว่าอัปเดตอะไรเป็นยังไงบ้างนะฮะ สรุปแล้วเกมนี้ก็น่าจะนั่นแหละ จบแล้วไม่มีอะไรแล้วนะฮะ อัปเดตใหญ่ก็น่าจะไปเกมใหม่แล้ว โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ